ครับผมวันนี้ก็มาความรู้จักกับตู้โหลดครับตู้โหลดก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการใช้งาน PA ครับผมครับตู้นี้ก็ถือว่าเป็นตู้ที่ใหญ่มากครับผมครับแล้วก็ตู้นี้ ผมจะใช้งานเวทีของระเบียบหรือเซตเครื่องเสียงของเรานั่นเองครับผมครับในตู้นี้ทำไมผมถึงได้แกะครับผมจะเปลี่ยนปลั๊ก cover ใหม่ครับให้แอมเยอะมากขึ้นเพราะว่าปีนี้ผมใช้เบส21นิ้วครับผมครับตัวเก่าครับ32แอมป์ครับเนี่ยปีนี้ผมเปลี่ยนใส่63แอมป์ได้เลยครับผมครับแต่การเปลี่ยนครับก็ต้องสั่งเพจสั่งกรอย่างเพื่อเปลี่ยนครับผมครับเพื่อในการเปลี่ยนปลั๊ก cover ครับตู้นี้ถือว่าโอ้โหมาตรฐานนะครับในการเดินส่งเดินสายครับถือว่าแน่นอนมากครับผมครับแล้วก็ตู้นี้ มีไฟย่อยหลายอย่างไว้เป็นตัวปลั๊ก cover ตัวเล็กเป็นไฟย่อยครับนี่ออกมาหาข้างบนครับผมก็ปลั๊กไฟธรรมดาแต่เราแทบจะไม่ได้ใช้เราใช้แค่ ปลั๊ก cover ออกไปหาผู้เท่านั้นครับแล้วก็ในตู้มีอะไรบ้างครับผมครับตัวนี้เป็นสายต่อไฟครับถ้าเป็นปลั๊ก cover 125 แอมป์มันไม่พอนะครับ system มันใหญ่ครับนี่ครับสายต่อไฟ เข้านี่ตรงครับโอ้โหถือว่าแน่นอนมากครับผมครับในตู้ก็มีอุปกรณ์นี้3ตัวครับเพื่อวัดแรงดันไฟวัดแอมป์ครับผมสำหรับในตู้นี้ครับผมที่ผมจะพาชมหน้าตู้ว่ามีอะไรบ้างครับผม ปะหลังจากที่เมื่อกี้อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหน้ายิ่งปวดหัวไปใหญ่ครับต่อมาครับผมจะพามาดูครับ หน้าจอหรือหน้า rack ว่ามีอะไรบ้างครับผมหน้า rack ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่เราควรรู้ครับไม่ว่าเป็นทางด้านตรงนี้ครับไฟมาต้องติดครบทุก3เฟสครับผมครับแล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ครับที่สำคัญคือ โวลต์ครับนี่จอที่จะบอกโวลต์ทุกอย่างทั้ง3เฟสว่าโวลต์มาเท่ากันทุก3เฟสไหมหรือโวลต์ในโวลต์หนึ่งหรือเฟสในเฟสหนึ่งขาดอันนี้จะแสดงผลตลอดครับผมครับต่อมาครับเฮิร์ตครับตัวนี้ก็สำคัญมากครับผมครับควรอยู่ในเฮิร์ตที่เราต้องใช้50เฮิร์ต5152ครับตัวนี้ถือว่าสำคัญมากครับผมครับฝั่งนี้ก็เป็นหน้าจอบอกโวลต์อีกเหมือนกันนะครับผมครับบอกโวลต์ทีละเฟสทีละเฟสทีละเฟสอีกเหมือนกันสำหรับฝั่งนี้ครับผมครับทีนี้การใช้งานตู้นี้ยังไงบ้างครับผมครับไฟเข้าปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวเบรกเกอร์ครับในการปล่อยไฟมาหาพวกนี้ครับผมครับถ้าเทียบ เป็น mix ตัวนี้ก็คือ master มันแหละครับผมเพื่อส่งไปหาลูก band ของมันครับผมครับ สมมติว่าเปิดนี้กันปุ๊บเนี่ยทีนี้เห็นไหมครับเขามีหมายเลขบอก 1 2 3 4 6 7ว่าเราใช้ตัวไหนแต่ตัว3เฟสเราอยู่ข้างล่างครับเนี่ยชุดนี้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  เป็นตัว3เฟสของเราครับผมครับทีนี้ดูข้างหลังครับว่ามีหมายเลขจริงหรือเปล่าครับผมครับ จากข้างหน้าครับเป็นหมายเลขครับผมดูข้างหลังครับเห็นไหมครับจากข้างหน้าครับจะมีตัวเลขบอกตัวเลขทุกตัวครับ จะมาส่งผลหาปลั๊กทันทีครับว่าปลั๊กตัวนี้ต้องใช้นะกดเลขนี้ขึ้นนะครับผมครับทำไมถึงมีเบรกเกอร์เยอะขนาดนี้เพราะว่าบนระบบ system มันใหญ่ครับผมครับมันชอบมี ground loop ground ลงโครงไฟช็อตหรือเส้นนี้ช็อต ตัดแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับผมเส้นนี้ช็อตตัดแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยช็อตปุ๊บมันจะตัดเบรกเกอร์ใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ทำให้ระบบเราสูญเสียได้หรือหลับอยู่ดีครับเปิดดูดีเครื่องดับไปนั่นเองครับผมครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำคัญมากครับผมครับก็คือ กาวครับนี่กาวนี้คือกาวตัว ลงกับดินของเรานะครับผมกาวลงกับดินของเราทุกขาจะมีบทไม่ว่าเป็นทางด้านตัวเล็กก็ยังมีนะครับนี่ตัวนี้ก็ยังมีครับผมครับเพื่อป้องกันไฟดูดครับผมครับคือระบบเนี้ยจะต่อสายลงดินแค่จุดนี้จุดเดียวครับผมครับจุดเนี้ยอย่าหักขาออกพยายามต่อให้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างครับในนี้ก็มีเหมือนกันครับขึ้นบนรถเวทีของเราเห็นไหมครับ L1 L2 L3 แล้วก็ N ครับผม N คือ neutral กาวนี้ก็ต่อลงดินครับเอาง่ายๆเราต่อกาวดินแค่ตัวโหลดตัวเดียวปุ๊บ จะใช้ได้หมดทั้งหมดเวทีที่เสียบปลั๊กโหลดนี้นั่นเองครับผมครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำคัญอีกหนึ่งตัวครับถ้าอุปกรณ์ตัวนี้เล็กหรือไฟเข้าเล็กเครื่องเสียงที่เราใช้อาจจะไม่ดังได้ครับผมก็ใส่ตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อใช้ในงานเวทีของเราครับหนึ่งข้างครับผมจะใช้ถึง2ปลั๊ก power ครับหรือไฟ2เส้นนั่นเองครับวิ่งไปหาชุด power เราแต่ละคันละคันนั่นเองครับผมครับ